เธอต้องล้มคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนของเธอให้ได้ก่อน คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนอย่างงั้นเหรอ ในโรงเรียนโยโกฮาม่า คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือใครกัน ตอนนี้นักกีฬาที่เก่งที่สุดก็คือ นายฮองโจจากชมรมเทควันโด ในบรรดานักกีฬาจากชมรมกีฬาทั้งหมด เขาเป็นที่หนึ่ง วันต่อมาหลังเลิกเรียน แล้วผมจะไปหาเจอได้ที่ไหนกัน ปกติหลังเลิกเรียนฮองโจจะไปฝึกซ้อมวิ่งบริเวณหลังโรงเรียน เอาจดหมายท้าประลองมามอบให้ นี่ก็เลิกเรียนแล้วนี่ ทำไมยังไม่มา เออ นึกออกแล้ว ถามพวกนักกีฬาชมรมเคนโด้ดีกว่า เออ มีอะไรเหรอ คุณฮองโจชมรมเทควันโดอยู่ที่ไหนพอจะทราบไหมครับ อ๋อ ฮองโจน่ะเหรอ เมื่อตะกี้ยังเห็นวิ่งอยู่แถวๆนี้นะ เออ ขอบคุณครับ ต้องเผชิญหน้ากันแล้ว ฮองโจแห่งชมรมเทควันโดอย่างนั้นเหรอ เราก็ไม่รู้วิชาเทควันโดซะด้วย เราก็เคยชนะใครต่อใครมาตั้งเยอะ คราวนี้ต้องชนะให้ได้เหมือนกัน อยู่นี่ละมั้ง เหวอ ฮองโจ หัวจมไปในกำแพง จมไปกว่าครึ่งเลย เฮ้ย หืม มีอะไรกับข้าเหรอ เหวอ แกอยากมีสภาพเหมือนฮองโจหรือไง เจซี่ ศิลาแวร์ จากชมรมซูโม่ มีปัญหาหรือไง ว่าไงไอ้เบือก เหวอ เปล่าครับ ขนาดฮองโจจากชมรมเทควันโดที่ว่าแข็งแรงที่สุดของโรงเรียนโยโกฮาม่ายังแพ้ซูโม่อย่างนั้นเหรอ บริเวณหลังโรงเรียนประมาณ 2-3 นาทีก่อนที่โนริทาคะจะมาถึง เฮ้ย แกคือฮองโจจากชมรมเทควันโดใช่ไหม อ้าว ศิลาแวร์ที่อยู่ชมรมซูโม่นี่นา ได้ข่าวว่านายแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนนี้หรือไง ก็เป็นความจริงนี่ ถามมากระวังโดนเตะล้มเอาง่ายๆนะ อย่างนายนั่นนะเก่ง โดนตบเบาๆก็เละแล้ว งั้นเหรอ ฟังดูน่ากลัวจริงแฮะ ถ้าไม่โดนของจริง คงไม่รู้สึกละมั้ง ยาก ซูโม่จะมีช่วงล่างของร่างกายที่แข็งแกร่ง พร้อมแรงผลักที่มหาศาล ขนาดพวกนักอเมริกันฟุตบอลก็โดนผลักปลิวมาแล้วด้วยเรี่ยวแรงดุจช้างสาร เหมือนกับที่นักซูโม่ มิซาชิมารุผลักคู่ต่อสู้คือซูโม่เคียวคุโดซังล้มอย่างไม่เป็นท่า ทั้งๆที่ซูโม่เคียวคุโดซังหนักกว่ามุซาชิมารุกว่าสองเท่า ศิลาแวร์ก็ฝีมือระดับยอดซูโม่อาเคโบโนะ ถึงแม้ว่าจะใส่นวมชกกับคู่ต่อสู้ หมัดก็ยังคงหนักจัดอยู่ในระดับเฮฟวี่เวท แรงขนาดน็อกคู่ต่อสู้ได้ภายในหนึ่งหมัดเท่านั้น เบื้องหลังของพละกำลังนี้ก็คือความว่องไว ฮองโจผู้น่าสงสารหารู้ไม่ว่าสู้อยู่กับใคร ยอดฝีมือฮองโจยังโดนอัดทีเดียวซะหมอบ ไม่มีทางเอาชนะได้เลย หรือว่าเราจะหนี เฮ้ย ว่าไงไอ้เบียก แกมาทำอะไรแถวนี้วะ แง ไปหาดูหมอกันไหม เขาว่าดูแม่นนะ เหอ ดูเรื่องคนรักดีกว่านะ ว่าไงจ๊ะ นาคายามะ เออ ก็ได้ รบกวนคุณหมอช่วยดูดวงผู้ชายคนนี้หน่อยสิคะ โนริทาคะ เท่าที่พิจารณาโหงวเฮ้งและดวงของชะตาพ่อหนุ่มคนนี้ อาจเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น ปีนี้พ่อหนุ่มคนนี้ถือว่าโชคร้ายที่สุดตั้งแต่เกิดมา ไม่รู้ว่าโนริทาคะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ว่าไง มาทำอะไรแถวนี้วะ คิดเร็วเข้า จะตอบว่ายังไงว่ามาทำอะไรแถวนี้ ไม่งั้นโดนอัดแน่ คิดสิ คิดให้ดี ตัวกระเปี๊ยกอย่างเราจะเอาตัวรอดได้ยังไง นึกออกแล้ว บอกว่าเป็นแฟนซูโม่ดีกว่า แฮ่ๆ คือผมเป็นแฟนซูโม่มานานแล้วล่ะครับ แฟนประจำ ผมชื่นชมคุณศิลาแวร์มาตั้งแต่อยู่โรงเรียนเก่า พอมาที่นี่ก็เลยอยากจะเชิญไปงานเลี้ยง ว่าไงนะ งานเลี้ยงอะไร งานเลี้ยงอะไรกัน ส่งบัตรเชิญมาก็แล้วกัน ตอนนี้ข้าขอเข้าห้องน้ำก่อน มีกระดาษไหม ผ้าเช็ดหน้าหรือทิชชู่ ครับครับครับ ท่าทางเป็นมิตรดีนะนี่ ขอกระดาษหน่อยสิ กระดาษ นี่ครับ Thank you หือ ไอ้บักหำน้อยเอ้ย ถ้าแน่จริงมาซัดกันให้รู้แพ้รู้ชนะสิเฟ้ย จ๊าบ นั่นมันจดหมายท้าดวลกับฮองโจนี่หว่า แฮ่ๆ คือว่า ลายมือใครน้า อ่านยากจัง โนริทาคะย่องๆหนี แต่ไม่รอด สู้ให้รู้แพ้รู้ชนะเหรอ ได้สิ ไอ้เปี๊ยก ได้สิ โธ่ ไม่น่าเอาจดหมายท้าดวลใส่กระเป๋าเนี่ยเลย ดวงซวยถึงฆาต นั่นน่ะเหรอนักเรียนใหม่ที่คิดท้าสู้กับศิลาแวร์ ท่าทางหนักไม่ถึง50 กิโลกรัมด้วยซ้ำ โดนหาที่ตายแท้ๆ ข่าวที่เราท้าสู้กับศิลาแวร์แพร่สะพัดออกไปมาก ไม่มีทางรอดซะแล้วสิเรา คุณลุงคนนั้นบอกโนริทาคะว่าให้ไปล้มคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียน ไม่รู้ว่าโนริทาคะจะทำยังไงดี โรงเรียนเลิกแล้ว ชมรมซูโม่ ได้ข่าวโนริตาคะแล้วชักเป็นห่วง อุตส่าห์หนีเรียนมาสืบลาดเลา ปลอมตัวแบบนี้คงไม่มีใครจำเราได้ ขอโทษครับ แกเป็นใครน่ะ เออ ขอโทษครับ ผมเป็นนักข่าวจากชมรมหนังสือพิมพ์ครับ อ้าว นักข่าวเหรอครับ เชิญเชิญ จริงๆแล้วห้องฝึกที่นี่ผู้ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้านะครับ กึ๋ย เห็นในเวทีแล้ว ยิ่งดูใหญ่น่ากลัวขึ้นอีกตั้งเยอะ แหม น่าเกรงขามจริงๆครับ คงต้องมีจุดอ่อนบ้างสิน่า ถ้าหากเป็นซูโม่ที่ตัวเล็กกว่านี้หน่อยคงหาจุดอ่อนได้ง่ายกว่านี้ อือหือ ตัวใหญ่จัง ยิ่งกว่าคำล่ำลือซะอีก น่าจะมีจุดอ่อนอะไรสักอย่าง วันนี้จะมีนักซูโม่จากโรงเรียนคุโรชากิมาฝึกประลองกับศิลาแวร์ ก็แหงละสิ ชมรมซูโม่ของโรงเรียนเราเยี่ยมที่สุดแล้วนี่นะ นั่นไง แชมป์นักซูโม่ปีที่แล้ว นายทานากะ แชมป์ปีที่แล้วเลยเหรอ ท่าทางยังกับรู้ว่าจุดอ่อนของศิลาแวร์คืออะไร อ้อ ได้เวลาแล้ว น่าดูชมแน่ๆ ได้ข่าวมาว่าทานากะหนักเป็นร้อยๆกิโลกรัม แต่ว่าก็คงสู้กับศิลาแวร์ไม่ได้แน่ๆ คิดว่ามาจากฮาวายแค่ปีเดียว ก็จะเก่งซูโม่ได้อย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ซูโม่น่ะต้องใช้ทั้งฝีมือและก็หัวใจ ซูโม่รุ่นใหญ่อย่างศิลาแวร์มีเทคนิคพิเศษอะไรบ้างนะ เริ่มได้หรือยัง คันไม้คันมือเต็มที่แล้ว ทั้งคู่เตรียมพร้อม ระวัง ระวัง อย่างแกงั้นเหรอ จะเก่งซูโม่ เตรียมพร้อม เริ่มประลอง ศิลาแวร์เริ่มบุก ท่าผลักมหากาฬ เฮ้อ <laughs> กระโดดหลบไปทางซ้าย ท่าผลักด้วยมือขวาที่ทรงพลัง เสร็จข้าละ พุ่งจับผ้าคาดฝั่งซ้าย แล้วผลักสุดแรง หา อะไรกัน เดิมทีศิลาแวร์ตั้งท่าจะผลักซ้าย คราวนี้เป็นทีของข้าบ้าง อาทานากะแชมป์ปีที่แล้ว โดนผลักซ้ายทีเดียวทะลุฝาห้องไปเลย ออก ออก อากข่าวลือที่บอกว่าศิลาแวร์ถนัดแต่ข้างขวา แต่จริงๆแล้วข้างซ้ายก็รุนแรงมาก เห็นหรือยังเจ้าหนูน้อย หา ฝ่ามือซ้ายฝึกมาตั้งแต่10 ขวบ ทั้งสองข้างใช้ได้ดีพอๆกัน ไม่ว่าข้างไหน คู่ต่อสู้ก็ตายสถานเดียว เข้าใจหรือเปล่า ฮ่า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 พลังรุนแรงทั้งซ้ายขวา คู่ต่อสู้ไม่มีทางเอาชนะได้ แต่ว่าน่าจะมีจุดอ่อนอยู่บ้างสิน่า เอ๊ะ นี่มันรอยเท้า นี่ไง เจอแล้ว แอบไปสอดแนมศิลาแว มือที่ยันซ้ายขวานั่น ถ้าหากโนริทาคะรับฝ่ามือนั่นเข้าไปจังๆล่ะก็ ตายแหง แต่ที่แน่ๆ คนโน้น มิโฮะจัง วงโจ๊ะไตโตเป็นสาวแล้ว มาถ่ายนุดเหรอเนี่ย ลำบากนะ โค้ชเป็นห่วงเรื่องของคนอื่นมากกว่าตัวเองตั้ง10เท่า โล่งใจได้ เนี่ยถ้าหากเรามีอายุรุ่นๆเดียวกันก็ดีล็อก เสร็จโก๋ไปนานแล้ว จะจีบเป็นแฟนทั้ง3คนเลย โดยเฉพาะรันจัง วางใจไม่ได้เลยนะ พอซะที อะไรจ๊ะ เป็นไรเหรอ ให้ล้มคนที่แข็งแกร่งที่สุดของห้องอีเหรอ ที่โรงเรียนของเรา เขาชนะมาได้ครึ่งนึง ก็เพราะว่าฟลุกนั่นแหละ ทำไมถึงสนใจเรื่องชกต่อยบ้าๆนั่นนะ โค้ช ผมพบแล้วครับ โนริทาคะ ผมพบวิธีที่จะล้มศิลาแวแล้ว จะทำยังไงดี ช่วยสอนหน่อยสิ วิธีล้มศิลาแว พบแล้วเหรอ ที่พื้นนั่น มีรอยเท้า ดินที่ยุบตัวลงไป เป็นรอยคาบเส้นขอบเวทีอยู่ โนริทาคะไอ้นั่นน่ะ มันหมายความว่าอะไร มีอะไรแอบแฝงอยู่เหรอ ก็แค่นั้นแหละ ถ้ารู้แค่นั้น ก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหม ชมรมไทเก๊ก วาก ย่า ย่า ยาก เหลือเวลาอีก1วัน ก่อนการประลองมวยจีน ข้อมูลการต่อสู้ของเจ้าเตี้ยนั่น มาแล้วแหละ มันบอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จากประวัติศาสตร์ 4,000 ปีของจีน ไอ้ยุ่นนั่น ไม่อยู่ในสายตาหรอก ไอ้เด็กนั่นตอนนั้น ทำไมเป็นอย่างนั้น ตอนที่เราช่วยเจ้าหนูในร้านอาหารนั่น ช่วงที่เราสกัดจุดให้ แถวๆช่วงไหล่กล้ามเนื้อหลัง และโคนขานั่น ดูแข็งกระด้าง แต่แฝงไว้ด้วยความยืดหยุ่น รู้ว่าข้าแก่แล้ว ทำให้คาดการณ์ผิด ชมรมมวยไทย ก็มีแค่นั้นแหละ ไม่ได้เรื่อง ทำไมเราเป็นผู้ชายที่ไม่มีความสุขนะ สมัยที่เข้ามัธยมต้นใหม่ๆ แค่ไปอึนานหน่อยเดียว ก็ถูกเพื่อนล้อตั้ง3ปี เข้ามัธยมปลายนึกว่าจะดีขึ้น ความทุกข์เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้นรกเข้าไปทุกที แล้วจู่ๆ ก็ต้องย้ายโรงเรียน คิดว่าชีวิตวัยเรียนเป็นสีชมพู เรานี่มันเกิดมาจากดาวแห่งความทุกข์และโชคร้ายหรือเนี่ย ชีวิตก็มีแต่ศัตรูใหม่ๆ จะบอกให้ก็ได้ แนะนำวิธีล้มศิลาแว เอ๊ะ จะจริงเหรอครับ โค้ช อ้าวนี่ ไปหาเพื่อนฉันที่ชื่อนิชิอิ ตามที่อยู่นี่ ไปละครับ โค้ช ถ้างั้นโค้ช ที่โนริทาคะพูดเมื่อกี้ แนะนำอะไรสักอย่างใช่ไหม ชัวร์ป้าบเลย มีซะเมื่อไหร่ล่ะ โนริทาคะยิ่งกว่าลิง ไม่มีความคิด แต่นั่นก็เป็นข้อดีของโนริทาคะ เพราะไม่มีความคิด เรื่องที่สอนก็จะรับได้เร็วเหมือนฟองน้ำ เป็นคนที่ถ้าเกิดความกลัวความเร็วนั่นก็จะยิ่งเร็วขึ้น จุดนี้จะพิชิตศิลาแวร์ได้หรือไม่ ก็อยู่ที่ตัวโนริทาคะเองนั่นแหละ ถ้าเกิดขึ้นแม้1 ใน 100ก็ตาม ก็อาจจะสำเร็จก็ได้ คนเราในยามคับขัน กลับทำหน้าไม่สนใจ นึกว่าเป็นคนไม่เอาถ่านซะแล้ว ในที่สุด เพื่อเรา เรา โค้ชครับ ผมมันเลว เออ ดีละถ้าเป็นอย่างนี้ ต้องตอบแทนบุญคุณโค้ชให้ได้ จะล้มศิลาแวร์ให้ดู ตามแผนที่ของโค้ช ต้องเป็นร้านนี้แน่ๆ มืดตื้อๆเลย เชิญค่ะ หา กะเทยเหรอ มาจากมารุยามะใช่ไหมจ๊ะ ถ้างั้นมาม่าซังคนนี้ก็คือ เพื่อนร่วมชั้นชื่อนิชิอิจ้า ลูกผสมจ้ะ ฝากตัวด้วยจ้ะ ไม่ได้ถามนะครับ ผมกลับละครับ เปิดแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้น่ะเหรอ ว้าว หนุ่มน้อยน่ารักจัง จริงด้วย น่ารัก พูดไม่ออกเลยเรา ชมรมซูโม่ เอ๊ะ โนริทาคะ มันเข้าไปบาร์เกย์เหรอ ตามแผนที่ที่โค้ชให้ไว้ ร้านนี้แน่ๆ ขอโทษครับ เชิญค่ะ อะจี อุ๊ย ค่ะโค้ช นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย หอ ที่โค้ชแนะนำโนริทาคะ คุณนิชิอิเพื่อนสมัยเล่นคาราเต้ เดียคูโด้น่ะ กะเทยไม่ใช่เหรอครับ เพราะงั้นถึงให้ไปไง ถ้างั้นโค้ชคงคิดอะไรอยู่แน่ๆ ฝึกมารยาท บาร์เกย์ดีที่สุด ก่อนการแข่งขันให้ทำเรื่องอย่างนั้น หมายความว่ายังไงครับ ถ้างี้แล้วก็หมัดนั่น แค่หมัดเดียวก็น็อก หา โนริทาคะทำงานที่บาร์เกย์ บาร์เกย์คุณช้าง มารุยามะเพื่อนรัก ขอร้องมาน่ะ สัญญาลูกผู้ชาย ต้องรักษาสัจจะ สัญญาลูกผู้ชายเหรอ ถึงจะพูดด้วยหน้าตาแบบนี้ ต้องสู้กับเจ้ายักษ์ฮาวายแท้ๆ ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็ เอาล่ะโนริทาคะ เดินให้ดูหน่อยเซ ว้าย ไม่ได้นะไม่ได้ มานี่โนริโกะ หนีบผ้านี้ไว้ที่ต้นขา เดินอย่าให้ผ้าตกนะ หลังจากนั้นก็แขก กะเทยเวลาชอบผู้ชายต้องอ่อนหวาน แล้วก็ลูบไล้ร่างกาย ในขณะที่ลูบไล้โครงสร้างกระดูก ตั้งแต่กล้ามเนื้อไขมันของคนนั้น เราก็จะรู้ถึงความแข็งแกร่งของร่างกาย และจุดที่สำคัญที่สุด ก็คือ หน้ายิ้ม ยิ้ม ไม่ว่าจะตอนไหนกับใคร จะมีอะไรก็ตาม หน้าเราต้องยิ้มเสมอ จะโดนธนูหรือปืนยิง โลกจะแตก แหะๆ เราก็ต้องยิ้ม น่ากลัว ยังไงก็โค้ชแนะนำมาแหละ กำลังทำงาน ก็คงเป็นบ่อยใช่ไหม โนริโกะจัง แขกเรียกจ้า โต๊ะใกล้ๆนี่ มาแล้วละ เชิญค่ะ เอ๋อ โนริโกะโต๊ะ3นะจ๊ะ เออ ดีจัง แขกผู้หญิง ชื่อโนริโกะ เด็กใหม่เหรอจ๊ะ โอ้โห สวยจัง น่ารัก หือ หน้าอกไหล พวกเดียวกันจ้า โธ่เอ๊ย เหมือนเราพวกเดียวกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ใช่พวกนั้น โนริโกะทำอะไรอยู่น่ะ คลับหนูสาวนั่นแหละ ทำเลียนแบบซิ เอ๋ ไม่รู้จักหนูสาว นี่ไง จี๊ดจี๊ดไง เอ๊ะ โด่เอ๊ย งี่เง่า นี่แน่ ต้องสั่งสอน โนริทาคะน่ะ เรื่องอย่างนั้น ใครมาจนป่านนี้ หวัดดีพวกโรงเรียนอิซึมิยะ ว่าไงครับโค้ชมารุยามะแห่งชมรมมวยไทย ว่าไงมีธุระอะไร กติกาการแข่งขันจะมาอธิบายให้ฟัง มือก็จะใช้ถุงมือหรือสวมนวมชก ส่วนที่เกี่ยวกับเท้าจะใส่รองเท้าหรือไม่ใส่ก็ได้ กางเกงจะเป็นกางเกงมวยไทยหรือสายคาดซูโม่ เวทีที่ใช้ในการแข่งจะไม่ใช้เวทีแบบซูโม่ แต่จะเป็นเวทีมาตรฐาน แพ้หรือชนะด้วยการน็อกเท่านั้น วันแข่งอีก10วัน ที่เวทีมวยของชมรมมวยสากลโรงเรียนข้า ไม่ไหวแน่ ศิลาแวล้อมฮองโจชมรมเทควันโด และทานากะแชมป์ซูโม่ แค่1วินาที จะเอาชนะเขา โนริทาคะ ไม่ใช่คิตาอุมิซะหน่อย โค้ชมารุยามะเคยแพ้คุณนิชิอิน่ะ เป็นเรื่องโกหกใช่ไหม หา คนนั้นน่ะนะ ชนะโค้ช ชมรมมวยไทยห่วยกว่าที่คิดอีก เต็นท์ชั่วคราวอย่างนั้นเหรอ จะทำอะไรได้ ไอ้นั่นไม่ใช่คู่ต่อสู้หรอก บาเกคุณช้าง โอ๊ย โนริโกะ โกรธไม่ได้นะ ยิ้มเข้าไว้ ความสามารถต่ำกว่าโฮโจและทานากะ โนริทาคะอย่างงั้นเหรอ เหมือนกับตอนที่ยอดซูโม่ ทาคาโนะฮานะ ผู้มีทั้งเทคนิคและพละกำลัง สามารถทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแรงลงได้อย่างง่ายดายในเวลาไม่กี่วินาที บาเกคุณช้าง หนักกว่าที่คิดอีก ต้องเดินทั้งวัน แถมยังต้องเกร็งต้นขาหนีบไว้เพื่อไม่ให้ผ้าหล่น รองเท้าก็ส้นสูงมาก ต้องฝืนใส่ไว้ น่องก็แข็งปั๋ง หน้าก็ต้องยิ้มไว้ แข็งไปหมดแล้ว ถึงจะเศร้า ก็ต้องทำตาอย่างงี้ โนริโกะ จดหมายมาแน่ะจ้ะ เอ๋ จดหมายเหรอ ข่าวของคิตาโนะอุมิที่ตัดมาจากนิตยสารกีฬานี่ นี่มัน เทนนิสนี่นา